Integrate I/50 ของ
อืม
Audio Research ตัวใหม่นี้นะครับ
ครับ อืม
เขาทำออกมาจะมีอยู่ สอง option หนึ่ง Analog ก็คือ Phono
phono
อันนี้เป็นสล็อต
อีกอันหนึ่งก็เป็น
เป็น DAC ดิจิตอล
เป็น DAC
เราซื้อเครื่องหนึ่งไป
อืมฮึ
สามารถที่จะเล่นได้ทั้งอนาล็อกและดิจิตอลโดยที่มีอุปกรณ์ที่บิวแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่ง่ายในการที่จะเล่นเนี่ยผมว่าเป็นการมันเป็นความสะดวกสบาย
ครับ ใช่
ความเป็นวินเทจบวกกับสมัยใหม่เป็นไลฟ์สไตล์สมัยใหม่จะรวมอยู่ในตัวเดียวกันตัวนี้นะครับ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ คุณผู้ชมครับ ถ้าเอ่ยถึงชื่อ Audio Research นะครับ คงไม่มีคำจำกัดความใด ๆ นะครับ มากไปกว่าว่านี่คือแอมป์หลอดชั้นครูของวงการเครื่องเสียงนะครับ เพราะว่าหลายทศวรรษที่ผ่านมา Audio Research ยึดมั่นในการออกแบบเครื่องเสียงหลอดมาตลอด ถึงแม้ว่าในยุคหลังๆ อาจจะมีเรื่องของ Solid State เข้ามาบ้าง แต่ว่า Audio Research ไม่เคยทอดทิ้งการสร้างสรรค์แอมป์หลอดมาตลอดเวลานะ และวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่ผมจะบอกให้คุณผู้ชมได้ทราบว่า Audio Research ยุคใหม่นะครับ Generation ของพศนี้นะครับ ได้สร้างปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่งให้กับวงการเครื่องเสียงนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Showroom KS Home Entertainment Plus นะครับ กับคุณณัฐพงษ์ คึมยราชผู้จัดการ Showroom ที่เราจะมี Product ใหม่จาก Audio Research มาแนะนำให้วันนี้สวัสดีครับคุณณัฐพงษ์ครับ
ใช่ครับผม สวัสดีครับพี่อุ้มครับ ทุกครั้งที่ Audio Research ปล่อยของเนี่ย
ครับ
ย่อมเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นเจ้าในเรื่องของหลอดนะครับตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมากว่า
อืม ครับ ใช่
สี่สิบ ปีแล้ว ในหลาย ๆ รุ่นตั้งแต่ในอดีตล้วนแต่ได้รับความนิยม แล้วก็เป็นของสะสมเป็น Heritage
ใช่
เกือบทุกรุ่นนะครับของ Audio Research
คือเฉพาะพอเราพูดถึงเครื่องเสียงหลอดเนี่ย
ครับ
มันก็มีคุณค่าอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นเครื่องเสียงหลอดที่ออกแบบโดย
ครับ
Audio Research นะ มันก็มีจะมีความพิเศษบางอย่าง
ครับผม ใช่ครับ
ที่เกิดขึ้นเนี่ย อย่างตัวเนี้ยนะครับ ใครจะไปคิดว่า เฮ้ย แอมป์หลอดเนี่ยจะสามารถที่จะเห็นปุ๊บนี่มันจะทันสมัย
ครับ ความเป็นวินเทจบวกกับสมัยใหม่เป็นไลฟ์สไตล์สมัยใหม่
อืม ใช่ครับ
จะรวมอยู่ในตัวเดียวกันตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเราจะบอกให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าทำไมนะครับ
ครับ
Integrate Amp ตัวใหม่รุ่นนี้นะครับ มันถึงมันถึงเหมาะกับทุกๆคนเลย
ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ใช่ เพราะว่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างดิจิตอลกับอนาล็อก
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ของห้องหรือว่ามุมที่เราจะนั่งฟัง
อืม ครับ
เครื่องเสียง integrate ตัวนี้นะครับ
ก็คือ Modern Classic เลย โอเค
ใช่ครับ
Integrate Amp รุ่นนี้คือรุ่นอะไรครับ
New Products
อืม
I/50 หลังจากที่เขาซุ่มเงียบอยู่หลายปีเหมือนกัน I/50 Integrate Amp ตัวใหม่เป็น
อืม
Gen ที่ หก
ก็คือเขาจะใช้คำว่า ห้าสิบ ห้าสิบ มาตลอดแต่ว่าโอเคตัวอักษรข้างหน้าก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยใช่ไหมครับอือฮึ
ตลอดใช่ครับ ครับใช่ครับ เขาก็ได้ทำออกแบบมาตัวตัว body เนี่ยทำมา
อืมฮึ
หก สีผม
คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมเห็นตัวนี้นะครับมันจะเป็นสีแบบเอกลักษณ์ของ
ครับ
Audio Research ใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้เป็นสี silver ซึ่งเดิมก็จะทำอยู่ สอง สีคือ silver กับ
ครับ
black
กับ Black แต่ว่าพอตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมี Silver ล้วนๆนะครับ
ครับ
และที่เหลือมันก็จะเป็น body ข้างล่างก็จะเป็น Black ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไอ้ตรงกรอบตรง plate ตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนไป มีทั้งหมดกี่สีครับ ตรง plate ตรงนี้ครับ
อ่ามีมีหกสี
ทีนี้เนี่ยความที่ Audio Research เนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นครู
อ่า เป็นครู
เป็นครูในเรื่องของการออกแบบแอมป์หลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันมีความพิเศษยังไงครับ
ครับ คือโครงโครงสร้างทั้งหมดเลยนะครับโอเคอ่าการประกอบเนี่ยจะเป็น handmade อ่าทีนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของหลอด
ครับ อืม
ใช้หลอดเป็น หกห้าห้าศูนย์ดับเบิลยู
เป็นหลอดหลอด
อี
output ครับอืม
แล้วก็หลอด pre ก็จะเป็น หกเก้าสองสอง Integrate ไอห้าสิบ
อืม
ของ Audio
ครับ
ตัวใหม่นี้นะครับ
อืม
เขาทำออกมาจะมีอยู่ สอง option หนึ่ง Analog ก็คือ Phono
phono
อันนี้เป็นสล็อต
อีกอันหนึ่งก็เป็น
เป็น DAC ดิจิตอลซึ่ง Audio เดิมเนี่ยเขาจะทำแยก
เป็น DAC ใช่ไหมครับ อืม อ๋อ
นะครับ phono แยก
เป็น
DAC แยก
อ๋อแยก โอเค โอเค เข้าใจ
เขาจะไม่ไม่ไม่นิยมที่จะ build bit เข้าไปในตัว
อ๋อ built in เข้ามานะครับ
นะครับ ทีนี้ผมจะมาไล่คุณลักษณ์พิเศษที่ว่าเนี่ยนะครับ
ครับครับ
phono เขาก็จะให้ เอ็ม เอ็ม และ เอ็ม ซี
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นสล็อตเป็น option
ครับ
คุณจะซื้อก็ได้ คุณชอบคุณก็ซื้อใส่เข้าไปส่วนที่เด็ดสุดก็คือเรื่องของ
อืม
DAC ซึ่งทางบริษัทแม่เนี่ย
ครับ
เขายังไม่ได้ให้ข้อมูล
ที่เป็น
ทางการ
ทางการ แต่ว่าที่เราพอทราบๆมันก็คือเล่นเอ็ม
นะครับ ครับ
คิว เอ ได้
มีบลูทูธด้วย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาว่ารายละเอียดในตอนที่ที่เมืองนอกอ่าใช่ครับ Input เนี่ยครับเดิมรุ่นเก่าๆ
อัปเกรดใน Product มันมาแล้วอีกทีหนึ่ง ครับ
ก็จะมีเป็น
อืม
Input อาร์ ซี เอ แต่ว่า I ห้าสิบ เพิ่มเป็น Input เป็น balance เข้ามา
มี balance เข้ามาให้ด้วย ตัวขั้วต่อสายลำโพงนะจะให้เลือกได้ว่า สี่ โอห์มกับ แปด โอห์ม
แปด โอห์ม
ที่สำคัญคือเรื่องของหม้อแปลง output ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ใช่ครับ
Audio Research ในเรื่องของ
ใช่ครับ
การผ่านการใช้อุปกรณ์เกรดพิเศษ
ใช่ครับที่พิเศษมากกว่านั้นก็คือไอตัว
อือฮึ
Input เนี่ยนะจะมี Pass through ด้วย
ครับ อ๋อมี pass through ด้วยครับ
นะครับมี Pass through ซึ่งแล้วก็ผมว่าเป็นนิมิตใหม่
อืม
ที่ลูกค้าบางทีอยากจะดูหนังหรืออยากจะดูคอนเสิร์ต
อ๋อโอเค อ่าอ่าฮะ
สามารถที่จะต่อ Pass through ได้
ก็คือเอา processor เข้ามาต่อตัวนี้อันนี้ก็เป็นภาคขยายไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สวยๆ อย่างนี้นะครับ
ครับ
Made in ยู เอส เอ นะครับ คุณผู้ชมครับ
แท้ๆ
Made in ยู เอส เอ
ผมจะพูดอย่างนี้ย้ำอย่างนี้นะครับว่า
อืม ฮะ
Integrate I ห้าสิบ ของ Audio Research เนี่ยนะครับซึ่งเป็น
ครับ อืม
gen ที่ หก เนี่ยนะครับ
ฮะ
เป็นการผสมผสานระหว่าง Analog กับดิจิตอล
อืม
ทีนี้ถามว่า
ครับ
ถ้าคุณชื่นชอบทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลหรือ
อืม
Analog
ครับ
เป็น option
อืม
สามารถที่จะซื้อแล้วก็บิวเข้าไป
เพิ่มเข้าไปในได้
ได้ทั้งสองอย่างแต่ถ้าคุณเชื่ออชอบดิจิตอลคุณก็เลือกดิจิตอล
ครับ อืม
ถ้าคุณชอบอนาล็อก
ก็
คุณก็
เอาอนาล็อก
เอาอนาล็อก
ก็คือเราสามารถที่จะแบบ custom ของเราได้ว่าเราชอบแนวไหนใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ ใช่ครับหรือ ถ้าคุณมีอุปกรณ์สำหรับ phono อยู่แล้ว
อืม
มีอุปกรณ์สำหรับ
ดิจิตอลมีเครื่องเล่นพวกนั้นอยู่แล้ว
ดิจิตอลอยู่แล้ว เราก็ซื้อไปเฉพาะตัว body ตัวนี้
ก็คือเป็นตัวนี้เพียวๆ อันนี้ที่พึ่งไม่ใช่พึ่งหรอกครับเห็นอยู่แล้วก็คือมี
อ่าครับ
headphone ด้วย ข้างหน้าสองอันนี้คืออะไรไอ้หลอดๆเนี่ย
เอ่อไอตัวนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเราดูผิวเผินมันอาจจะเหมือนกับหลอด
เออเราคิดเออพี่ก็คิดว่ามันคือหลอด
แต่จริงไม่ใช่ตัวที่เป็นตัวแท่งๆเนี่ยนะครับเป็นตัวบอกว่าเวลาเราเปิดนะครับ
ครับ
ซึ่งหลอดเนี่ยจะมี
อืม
delay
อ่าอ่าครับ
นะครับ ตัวนี้จะมีตัวเลขบอกอ่าประมาณ ห้าสิบ วินาที เครื่องก็พร้อมที่จะทำงาน
ทำงานได้ใช่ไหมครับ
นะครับ หลังจากที่เครื่องทำงานเราใช้ volume gain volume ก็จะบอกตรงนี้ครับ
ครับ อือฮึ แล้วเราก็จะมีรีโมทใช่ไหมเวลาเราเลือก
อ่ามีรีโมท
Input มันก็จะโชว์
ใช่ครับ ก็จะโชว์
Input ด้วย ก็คือเป็นความทันสมัย
ทันสมัย
คือรูปทรงเนี่ยในเรื่องของอาการออกแบบเนี่ย
ครับ
คือมันก็เราก็เคยเห็นชินตานะกับการที่แอมหลอดจะเป็นลักษณะนี้ แต่ว่าเฮ้ยพอมันมามีการใส่อะไรเข้าไปต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ย
ครับ อย่างอย่างตัวเลือก
ทันสมัยเลยอ่ะ
Input แล้วก็ตัว
อือฮึ
Volume เนี่ยนะครับ
ครับ
จะดูถ้าเราย้อนไปดูนี่ก็คือความคลาสสิก รุ่นเก่าแก่สมัยก่อนที่เขาออกแบบมาเขาจะใช้เป็นแบบนี้
volume ก็เราก็จะเห็นเนี่ยไอ้ปุ่มควบคุมจะเป็น
ใช่ครับ
แบบนี้ก็คือรักษาเอกลักษณ์ไว้ใช่ไหมครับ
รักษาเอกลักษณ์นี่คือการผสมผสานระหว่างเก่ากับใหม่
อืมอืม
เพื่อให้เป็น
ครับ
modern
แล้วคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมมาเห็นตัวจริงจะรู้เลยว่างานโลหะนี่แบบประณีตมากจริงๆ สวยงามมากขั้วต่อทุกอย่างนี่ใช้แบบอุปกรณ์เกรดดีทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ครับ คืออย่างที่บอกครับ Audio Research เขาเป็นเจ้าของหลอด
ครับ
ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาทุกยุคทุกสมัยนะครับ
อืม ครับ
ครั้งเนี้ยเขาปล่อย
อืม
I ห้าสิบ
อืมอืม
ออกมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาเพราะว่าต้องการอย่างที่บอกเขาเขาเงียบเขาเงียบไปอยู่พักหนึ่งเพื่อซุ่มที่จะออกสินค้าตัวนี้ออกมานะครับ
อืม ตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหม
ซึ่งก็อย่างที่บอกครับสุดท้ายเนี่ย
ครับ
เรื่องของตัว DAC
อือฮึ
ซึ่งจะเป็นอะไรที่เด็ดมาก เราซื้อเครื่องหนึ่งไป
อือฮึ
สามารถที่จะเล่นได้ทั้งอนาล็อกและดิจิตอลโดยที่มีอุปกรณ์ที่บิวแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่ง่ายในการที่จะเล่นเนี่ยผมว่าเป็นการมันเป็นความสะดวกสบาย
ครับ ใช่ เรื่องเสียงครับเป็นยังไงบ้าง ฟังแล้วคุณณัฐพงศ์ฟังแล้ว
เรื่องเสียงผมการันตีว่าถึงจะดูตัว body เล็กๆกำลังขับแค่ ห้าสิบ วัตต์แต่เสียงเกินตัว
ห้าสิบวัตต์
ซึ่งถ้าเราจะไปเทียบกับรุ่นเก่าๆ
ครับ
สไตล์หลอดอาจจะออกแนวหวานหน่อย
อืมอืม
แต่อันนี้ผมว่าครบทุกอรรถรส
ครบครบเครื่องครบง่ายครบเครื่อง
นะครับครบเครื่องเลย
ห้าสิบวัตต์ push pull
ใช่ครับ
อืมผมว่าคือหลอดเนี่ยประสิทธิภาพมันสูงนะครับคือเรามองว่า
สูงอยู่แล้ว
ห้าสิบ วัตต์ก็จริง แต่ว่าประสิทธิภาพในเรื่องของการขับต่างๆ แล้วก็เรื่องของ
ใช่
matching impedance เนี่ยมันเราสามารถเลือกอิสระได้ใช่ไหมว่าจะเป็น
ถูกครับ
สี่ โอห์มหรือ แปด โอห์มตรงนี้ก็
ถูกครับถูกครับ
แล้วก็หลอดนะครับ ถ้าเป็นหลอด output ก็เป็น Sovtek ของรัสเซียถ้าเป็นหลอด pre ก็จะ
อ่านะครับ ของรัสเซียเหมือนกัน
รัสเซียเหมือนกัน ทั้งหมดเนี่ยคัดเกรดอยู่แล้วตามมาตรฐานของ
คัดเกรด ใช่
Audio Research นะครับ
คือ Audio Research เนี่ย หลอดเขาคัดเกรดเนี่ยสมมุติว่าเขาสั่งเขาสั่งหลอดมา
ครับ
สมมุติสั่งมาสักพันหลอดนะครับ
อืม
เขาจะคัดมาเหลือแค่ร้อย
อืมอืมใช่ใช่
ฉะนั้นแล้วคุณภาพของหลอดเนี่ยผมรับรองหายห่วง
ที่เราอยากพูดถึงวันนี้คือนอกจากความเป็น pure Pure Tube นะครับแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอยุคนี้มันเป็นยุคที่แบบโลกสองโลกอะมาประสานกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคภาค
อ่า Pure Tube ครับ ครับ ประสานกัน นะครับ
phono เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะว่า Audio Research เนี่ยมีชื่อเสียงแต่ไหนแต่ไรแล้ว
แน่นอนอยู่แล้วครับ
คือแบบพวก reference series ทั้งหลายอะ phono ตรงนั้นอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กินขาดอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือปกติเนี่ยถ้าทั่วๆไปเนี่ยจะให้เฉพาะ
ครับ
เอ็ม เอ็ม มา
ครับ
แต่ถ้าเป็น option ของ
phono ตัวเนี้ย
ตัวนี้จะเป็นทั้ง เอ็ม เอ็มและเอ็ม
เอ็ม เอ็มและเอ็ม
ซี
ซี
แล้วก็สำคัญ
ครับ
DAC DAC บอร์ดตัวนี้นะครับคือมีข่าวข่าวว่านะครับ
ครับ
นอกจากจะเป็น
ครับ
DAC แล้วอาจจะสามารถที่จะเป็น Streaming
stream ได้
ได้ด้วยนะครับ
ซึ่งเรารออาทางเมืองนอกรอ
รอ confirm
confirm นะครับ
อีกทีหนึ่งนะครับ พูดง่ายว่าซื้อตัวนี้จบ
ผมเสริมอีกนิดนึงอาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเลยว่าในตัว
อ่า ครับ
DAC เนี่ยที่มีแน่ๆเดียวคือบลูทูธนะครับ
ก็คือโอเคแน่นอนว่าเราสามารถ
เล่น เอ็ม คิว เอ ได้
อ่าฮะ
ดี เอส ดี ได้
ดี อ๋อแล้วก็เป็น DAC ดี เอส ดี แล้วก็ M
ใช่ครับ
เล่น เอ็ม คิว เอ ได้ อันนี้พื้นฐานนี่แน่ๆ
พื้นฐานใช่ครับ
ที่เป็นทางการนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเป็นข้อมูลอื่นๆ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะอัปเดตเพิ่ม
อ่ารอรออ่า
อัปเดตอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมครับนี่ถือว่าใหม่จริงๆนะครับใหม่ ใหม่เรารีบมาบอกก่อนเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้จับจองเป็นเจ้าของไปก่อนเลยนะ ตรงนี้นะครับ
คือผมแนะนำว่าอย่างนี้นะครับ
อ่า
ถ้าลูกค้าที่ชื่นชอบในเรื่องของเครื่องเสียงหลอดอยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อเลย
ครับ อืม ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ความต้องการในตลาดเครื่องเสียงของสูงมาก
สูงมาก ครับนี่คือนี่คือเป็น
นะครับ
Product ใหม่ล่าสุดนะครับที่ทั่วโลก
ต้องมีความต้องการสูงมาก
คือ อย่างที่บอกว่าแค่ Audio Research เนี่ยออก Product ใหม่มาเนี่ยก็แบบมีความต้องการสูงอยู่แล้วนะครับ
ครับ ถูกใช่ครับ
นี่คือการแย่งชิง
ถูก
<laughs> แย่งชิงนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่จริงๆนะฮะมันมันมีความต้องการจริงๆในในตลาดเครื่องเสียงเนี่ย
ในตลาดสูงมากใช่
ครับ แล้วก็ผลิตไม่ทัน
เพราะ อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่างานระดับนี้ Made in ยู เอส เอ เนี่ยมันมันไม่ได้เป็นงานแบบ
ครับ
mass product อะ
พี่อุ้มครับ
ครับ
ผมเสริมอีกนิดนึงนะครับในเรื่องของสีผมแนะนำว่าถ้าลูกค้าซึ่งเดิมเนี่ยมันก็จะมีหกสีถ้าลูกค้าจะสั่งจองตอนนี้นะครับผมว่าสั่งจองได้เลย
อืมอืม ครับ ครับใช่ อือฮึ ก็คือต้อง pre order เลยเนาะ
ต้อง pre-order ได้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกครับของ
ความต้องการมันสูงถ้าได้เห็นสีอ่ะจะตัดสินใจได้ง่ายเลยว่าเราชอบอะไรอ่ะ
เท่าที่ได้ข้อมูลมานะครับว่าของสีจะเข้ามาครบทุกสีเนี่ยน่าจะเป็นเดือนตุลาแต่ว่าตอนนี้คือสั่งจองล่วงหน้าได้นะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าพอตุลาปุ๊บก็จะได้ของทันทีเลย
แจ้งมาที่เบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หกสามศูนย์
ครับ
สาม ศูนย์นะครับหรือติดต่อที่หน้าเพจ
ครับผมฮะ
Facebook
ของ เค เอส
อ่าครับแล้วก็สาขา Fortune ร้านบูมิเตอร์
ครับ
นะครับแล้วก็มีสาขาที่ ซีซีด้วย
ซี ดีซีนะครับ
นะครับ
ก็คือถ้าดูคลิปนี้ปุ๊บนะครับโทรมาเลยนะครับ
ครับ ผมแนะนำเลยนะฮะ
เอ่ออ่า
อ่า Integrate Audio Research ไอห้าสิบ
ครับ
ซื้อเลยครับ
ซื้อเลยนะครับ
ผมการันตีในเรื่องของเสียง
ผมชอบสีแดง ดำแดงสวยมาก สีสีแดงเป็นสีแดงที่สีแดงของ Audio Research นี่สวยมาก
ผมผมชอบสีฟ้า
<laughs> ที่สำคัญคืองานผลิตได้คือเห็นปุ๊บเรารู้สึกว่าของจริงเนี่ย มาดูของจริงได้เลยนะครับนะครับ มาลองฟังเสียงก่อนก็ได้
ใช่ ใช่ครับตอนตอนนี้คือของจะโชว์อยู่ที่สำนักงานใหญ่แห่งนี้ก่อน
ที่รัชดาตรงนี้นะครับ
ที่รัชดาครับก็มาฟังเสียงได้
มาฟังก็ติดต่อคุณณัฐพงษ์ได้เลย
ก็ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนในเรื่องของเสียง
นะครับผมเพราะเราจะต่อไว้ให้ฟัง
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
เป็นยังไง นี่คือ Audio Research I/50 นะครับ
ครับ
Integrate Amp หลอดนะเป็น Modern Classic นะครับ ตอบโจทย์คนที่อยากได้ Integrate Amp หลอดนะครับ คุณภาพสูงจากแบรนด์ที่เชื่อถือได้เป็นชั้นครูของวงการ และที่สำคัญก็คือมี option ที่คุณจะไม่ล้าสมัยอะทุกวันนี้นะครับเราเล่น เราเล่น Streaming Music กันแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่ง Audio Research ตัวนี้ I/50 เนี่ยก็จะรองรับตรงนั้นด้วยนะครับ
ถูกครับ
เร็วๆนี้นะครับ
ครับผม
มีข่าวๆออกมาเดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้ทราบกันอีกทีนึงโอเค
ใช่
ฝากเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งครับ
เบอร์โทรที่สำนักงานใหญ่ตรงนี้นะครับเบอร์ศูนย์
ครับ
สอง สอง เจ็ด หก สาม ศูนย์ สาม ศูนย์นะครับ
ครับสองเจ็ดหกสามศูนย์สามศูนย์เนาะ
นะครับก็ติดต่อผมได้หรือว่ามีเซลล์ท่านอื่นก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับ
นะครับสิบปากว่านะครับ ไม่เท่าตาเห็นนะครับ สิบตาเห็น
ไม่เท่าเอามือคลำ
ไม่ <laughs> ไม่เท่ามือคลำนะครับแล้วถ้าได้คลำแล้วนะครับรับรองนะครับ
คุณต้องซื้อกลับบ้านครับ
แน่นอนครับซื้อก่อนได้ฟังก่อนนะครับและได้เป็นเจ้าของก่อน
ฮะ ครับ ครับ
นะครับผมโอเคขอบคุณคุณณัฐพงษ์มากครับที่มา
ขอบคุณพี่มากครับ
อัปเดตสินค้า
ได้ครับ
ให้เราฟังวันนี้นะครับ
เดี๋ยวถ้าได้ข้อมูล แดก มาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเรามา
อือฮึ มาทำคลิปกันอีกรอบหนึ่งแล้วเราจะ
ครับผม
มาบอกเขาเรียกอะไร ความพิเศษนะครับ
ความพิเศษ
คือคือ Audio Research เนี่ยนะครับ เป็นเจ้าพ่อหลอดก็จริงนะครับ แต่เรื่องดิจิตอลนี่
ครับ
ก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาผมก็อุบไว้อย่างที่บอกว่าเด็ดแน่นอนสำหรับแดกนะครับ
นะครับ บอกได้เลย ใช่ครับผม นะครับ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันเร็วๆนี้อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ